สวัสดีจ้าอีสานพลัดถิ่น In America จ้าตอนนี้ มาอยู่ Casino เดี๋ยวลืมสิแพทย์ในกล่องให้เบิ่งตอนนี้พี่เกิมก็พี่เล็กกำลังเล่นอยู่แล้วจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วจ้าอันนี้เป็นบอล Casino ของที่นี่แล้วจ้า เดี๋ยวจะมีเครื่องหลายอันนี้แบบไพ่กับมีอันนี้พี่ส้มเล่นยัง นี่พี่ส้ม
ฮะ
พี่ส้มได้เงินเสียเนี่ย
เสีย
เสียจักบาทแล้ว
จะหมดละ20 บาท
20 เหรียญพี่เล็ก
ได้4 บาท
พี่เล็กก็ได้4 เหรียญหยอดไป
ได้4 เหรียญต่อไป20
นี่ฉันจะหมดเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
20 ได้ 24
<laughs> นี่จะหมดละใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวไปเล่นเครื่องอื่นต่อละ <laughs> จะหมดแล้วนะ ตามสุดท้ายละ
เป็น เล็ก ตอนนี้เขากำลังเลือกเครื่องอยู่ พี่เล็กทางนั้นเป็นแนวกินแล้วย่างไปทางผิดดีกว่า
ไปทางไหนพี่เล็ก บ้างเหรอ ไปเดิน
เล่นยังไง
กดไป
เอาพี่เล็กสิเล่นเครื่องนี้แล้วจ้าเดี๋ยวหนูสิเล่นให้เบิ้งแต่เริ่มแรกเลยว่าเล่นจังใดนะจ๊ะเอาเครื่องนี้นะ พี่สมพี่เล็กนั่งเลย พี่เล็กพร้อมยัง
แต่นี่มันไม่มีเครื่องหมุนสปินอะเราไปเอาเครื่องอื่นเถอะเครื่องนี้มันไม่มีเครื่อง
ไม่เอาอยากได้ที่เป็นโบนัส
เอากำลังตกลงกันยังไม่ได้
ยังเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไหม
เอาเครื่องสวยๆหน่อย
เครื่องไหนสิได้แจ็คพอตก็ไปเล่นเครื่องนั้นล่ะ
เขาที่ได้โบนัสเยอะ
ดูยังไงน้องดูไม่เป็นน้องไม่เคยเล่น น้องไม่เคยเล่นเครื่องน้องเคยเล่นแต่แบ็คแจ็ค นี่ไง
เนี่ยดาราดาวละเบ้า น้ำอ่ะ
คุณหมองแหลกเงิน เอาเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันนะจ้าว่าเฮาสิไปเล่นเครื่องใดเนาะจ้าเนาะตอนนี้ยังเลือกเครื่องอยู่จ้าตอนนี้ก็ตกลงกันได้แล้วว่าเลือกเครื่องนี้นะจ้า นี่ทุกคนพร้อมตำแหน่งเงินพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่ซ่องเงิน
เงินพร้อม
งั้นอยู่ในกาแล้ว
เดี๋ยวหนูสิเล่นให้เบิ่งนะจ้า
เสียบบัตรก่อน
ตอนแรกให้จังใดก่อน
เสียบบัตรสมาชิก
เสียบบาท
ก็จะได้สะสมส่วนลดหรือว่า
ที่พัก
ที่พักฟรีแล้วก็
อ้าว เอาเงินใส่
ปกติเราจะเป็นเงินแต่อันนี้เราเล่นไปแล้วอันนี้เขาจะ
อันนี้พี่เล็กต้องเอาเงินใส่ เดี๋ยวเข้าไปบอกพี่สมเอาเงินใส่ก่อนนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไง อ้าว พี่สม
จ้าจ้า
วิธีเล่นเล่นยังไง
ก็จะใช้บัตรสมาชิกก่อน
บัตรสมาชิกเขาต้องเห็นบัตรสมาชิกก่อนนะจ๊ะ แล้วยังไงต่อมาที่นี่
รอข้อมูลขึ้นชื่อเรา แล้วก็เสียบเงิน
เสียบเงินอันนี้พี่ส้มแหละใส่ไปจักบาท พี่ส้มใส่ไปเท่าไหร่เอาดูโชว์
อ้าว20
20 ดอลลาร์นะ โอเค เดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งเลยนะจ๊ะว่าเขาสิได้จังได สวัสดีจ้าตอนนี้กำลังนั่งเล่น นั่งเล่นเครื่องสล็อตนะจ้านี่ก็เป็นพี่สมกับพี่เล็ก ทุกคนกำลังเคร่งเครียด
ออกแล้ว
ได้เท่าไหร่แล้ว
มันร้องแล้วค่ะ
เดี๋ยวหนูสิสลับกล้องให้เบิ่งนะจ้าว่าหน้าจอมันเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวหนูสิกดแล้วนะจ้าก็เป็นแบบนี้ ได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้เงินขึ้นเงินขึ้นเยอะๆ เยอะๆๆ เดี๋ยวหนูกดอีก เดี๋ยวมันก็สิวิ่งแรนดอมไปเรื่อยๆ จ้า อ๋อ รอบนี้ไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวหนูขอตัวไปเล่นก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า